สวัสดีค่ะ ต้าจากบริษัท NNT Organize ค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่เสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะ เราจะมาทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นประคองท่อนะคะ เป็นท่อด้านหลังนี้เลยค่ะจำนวนทั้งหมด 40 ทุ่นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำงานของเราจะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้เริ่มทำการฉีดพียูโฟมแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการเจาะรูก่อนทำการฉีดพียูโฟมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการฉีดพียูโฟมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานนะคะ เราจะตกแต่งเศษโฟมส่วนที่เกินออกค่ะ และทำการอุดกาวอีพ็อกซี่อีก1ชั้นนะคะ ค่ะและหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กทุ่นพลาสติก หรือว่าถังพลาสติกนะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมผลงานของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้าและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ